วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพี่น้องชาวไทย
ต้องค่ะ
ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะของทุกปีก็จะเป็นวันปิยมหาราชนะคะ ส่วนราชการในพื้นที่ภาคใต้ได้มีการเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ นายธีรุตสุภาวิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สนามบรมพิธีช้างเผือก เพื่อเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระปิยมหาราชที่ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทย โดยมีหน่วยงานในระดับกระทรวงหน่วยงานต่างๆ ร่วมวางพวงมาลาจำนวน ห้าสิบเอ็ด หน่วยงานอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ซึ่งในส่วนของพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นายสมนึกพรหมเขียว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีผู้แทนส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรม โดยพิธีเริ่มด้วยผู้แทนกระทรวงค่ะ ผู้แทนส่วนราชการและภาคประชาชนทยอยขึ้นวางพวงมาลาหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้เดินทางขึ้นวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์นำผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพพร้อมกันเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ที่จังหวัดสงขลา นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่รวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมพิธีท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาเป็นระยะระยะ ณ บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ในส่วนที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช นายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้นำเหล่าข้าราชการทหารตำรวจ นักเรียนและนักศึกษา รวมถึงพี่น้องประชาชน ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทย